สบายดีบรทุกคนสบายดีตันเศร้าจ้ามาเด้อกินเฟรแซ่บน้ำกันเนาะอยู่ที่ห้านเฟรชแซ่บลอยใบไรผางกรุงเทพกีทา8ปดยี่เดี๋ยวนี้เอาเบอร์ห้านให้ก่อนเด้อศูนย์เ9้า9ก้าสองสามหกเนึ่งเก้าเก้าเอะเป็นไผยที่ว่าอยากมาเนาะก็สามารถมาได้เด้อ หานุนีอยู่กรุงเทพกีทาเป็ดเนี่ยคลิปสอเนาะอยู่กรุงเทพหรือเมนพผที่แบบว่าอยู่กรุงเทพบสะดวกมาอยากสั่งลายเมนก็สามารถสั่งได้เนาะสั่งผ่านลายเมนได้อย่างเดียวนะตอนนี้เขายังมีแต่แอป,ปลายเมนเดอ้อนี่กินเอนะือเนาะฝือลาวหรือว่ากว๋วยเตี๋ยวลาวเนาะสบายดีจ้าสบายดีนี่อันนี้นุนีกินฟอนะืองัวเนาะปกติก็จะเห็นกินฟืองัวตลอดแหละเป็นคนมาก,กินฟอนะืองัวเนาะเขาจะมีหมูเนื้อแยกหมอนะ้เอเนาะฟือหมูฟืองัวแยกหมอ้หมอเนาะ นี่เฟืองงัวเขาจะประกอบด้วยเนื้อปื่อยนี่มือนี้ได้งัวใหญ่เนาะกับสีไดซินติดมันาีิริ้วหรือว่าสะใบานางบ้านเฮาเอิญยอขาวเนาะแล้วก็ตับยุยๆจ้าตับงัวสดสดลวกเลยจ้าแล้วก็ลูกซิ้นแล้วก็ขายลาขาลายเนาะนี่หรือว่าน้องลายเนาะคนไทยเอิญน,น้องลายเนื้อสดนั่นเองจ้า เย่ๆมาทานไรโซโดอยนี่เ่าก็จะมีพักให้กินเนาะก็จะมีทั่วงอกทั่วฟักยาวสลัดโหระพาแล้วก็มีมักเพ็ดมักนาวเนาะมีอันนี้เป็นดองเนาะเป็นดองจะมีแตงกวแครอทหรือว่ามักแตงแครอทเนาะแล้วก็มีอันนี้น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็มีกะปิจาแต่ก่อนอื่นหมดเนาะมาฮานูนีฝือมาอดับแลบคือต้องซิมน้ำสุกก่อนปรุงนะจ๊ะ มีแหงขนาดเลยอืมครับอ,อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงเนาะนี่อันหักเพ็ดนี่เขากับคั่วเองเกี่ยวเองเลยเนาะหอมในนอนครับกันแบบเพ็ดน้ำเนาะเผ็ดเองเดี๋ยวตักมักเพ็ดน้ำอันนี้ก็คือคั่วเองเนาะเกี่ยวเองคือกันนี่มักเพ็ดน้ำเขา้า ใจลงป้บอกเลยว่ามันไผ่ที่ปุ่งว่าเป็นมาห้านูนี่บอต้องปุงจ้ายกเว้นมาหมักอันอันเนานนะนูนี่นี่นขนาดปุ่งกันยังปุ่งแบบพอคือซื้อว่าซั้นตามสไตล์นี่ใส่คนลาวเฮาเนาะแซ่บมันีก็ต้องปุง่งแต่ว่าคนไทยสลายแซ่บหรักจะบ่ค่อยปุงเครื่องปุ่งบางอันนะตั้งแต่เปิดห้านมายังบ่หมดปนี้ซั้นเดี๋ยวอีกอยากกินก๋วยเตี๋ยว เนี่กะเปื่อยห,หมูนีเด้มาเสีบอกมีจ้าหมูหมูเนื้อแยกหม้อมีจ้านะมาด้เดอร์เนี่าง้ปรุงแป๊บนึงเนาะอาจจะวินวินหัวในนึงเออโอ้ยน้ำปากก็ลงหลายใช่เนาะอันนี้กะเป็นมุมหน้าบ้านเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นมุมหน้าบ้านเนาะหิบกลิ่นเพราะว่าเมื่อกี้ไลน์แมนสั่งแล้วแต่ลูกค้ายังบูมาหิบไรสดเนาะมือนี้มาซาแนในนึง อันนี้เป็นมุมหน้าหน้าบ้านเนาะหน้าหานเฮานั่นเองไะจ๊ะเป็นตาแซบโดยเป็นตาแซบหลายแซบอิลีเดอ้อบีบมะนาวก่อนแซบมะนาวสองเปียงเลยซะมันจังแซบสมสมเนาะไปคนมากินสมสมแซบแห้งไปลองมากินแล้วอยากไปกินอีกมาเด้อจ้ามันถ่ย,ยังเราเคยมาเอาทองงอกลงไป นิชหนึ่งถ้วยจักบาทสาวนุนีหมูร้อยหนึ่งัวร้อยสาวจาห้าอยู่ใส่กุงเทพกีทาแปดแยกสิบสองเนาะไห่โบฮู้น,น, u, นี่โลเคชั่นห้าหนุนีปักให้เรียบร้อยแล้วเนาะโควิดหายจะต้องไปกินให้ได้โดยมาให้ได้เดอ้อคันคนลาวคนไเนาอที่แบบว่าอยากมากินฝืงห้าหนุนีแต่บุฮู้ห้านขึ้นแท็กซี่แล้วโทรมาหาหา้าโลเนาะเบอร์ห้านปักมุดไห่นี่ละศูนย์เก้าเก้าสองสามหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าเดี๋ยวทางหา้านลมกับแท็กซี่ไห่ว่หาห้าอยู่ไส่เนาะ มาทานไลโซดเจ้ากินเฟอร์บอกมาจ้ะไม่้องยว่าทันได้กินข้าวกันมากินกันเด้ออืมอืมเดี๋ยวจะติดงามเงีนงามอี๋ปิดผนอีกอุเนน้องกะปิ ก๋กึ่หนู่มก๋ว่หนูจิ้มกะปิแล้วก็จิ้มชุกี้ต่อบางนาส่งไหมคะส่งได้จ้าไปมาแล้วตําแซบมากอยากกินแบบลาวันเฮาแซ่บนะเอืย้ยอแซบ่บต้องมาลอง เซ็บเซ็บหักมันบอเมื่อวานนี้มาบปได้มาหาซ้ำาดอนเมืองส่งได้ค่ะค่าจะส่งขึ้นตามระยะทางเนาะถ้าแม่ไผมีแอปไลน์แมน่น่ะสะดวกสุดเลยสั่งเองเลยจะเล็ปักหมูถูกต้องเนาะน้ำจิ้มสุก,กี้บอฮันนี่มีขายเถอเะเป็นจานแทบแทบหลายตลาด อักาดหอมเล็บอเอื้อเล็บเท่เบกเอื้อยตอนนั้นเป็นเล็บเท่เนาะแต่ว่าไปตัดออกละอะชนบุรีบาได้ทรงเยอะจงใจประกอบวันอาทิตย์ร้นเปิดบอจาร้านเปิดทุกวันจะสั่งได้ทางไหนคะทางไลนเมนเดอ้อเดี๋ยวจะไปกินอีกเด้อจ้ามาเลยจ้า แล้วน้ำลายแตกต้องไปกินที่ร้านผักบอ อโบม,มาตั้งอยู่ราใเนเอื้อยมีโอกาสสิไปเด้อต้องเที่ยงคนเยอะไหมคะมีเรื่อยๆเ,เลยจ้าเพราะว่าห้านนู่นนี่นี่เป็นห้านที่แบบคนตั้งใจมาบางคนก็ไม่ได้มาตอนเที่ยงละเพื่อนฝึกกับบรได้ทรงเยอะ คอืมน่าามากอร่อยมากจ้า ไข่หนูกะปิหมเจมสยบกี้สับเบื่หักดองมาลงถึงบ้านบอ ท่านอยู่ในกรุงเทพลายแมงส่งหอดบ้านเนาะมมงแองยู่ใส่กระเป๋าลาวโอยวันนี้มาทันคนงามมาแล้วมาอุดหนุนหน่อยโดอยปาสวัสดีปากมาเวียงเลยเด้อ จาเอาางงามาอมันตลอดทางน้ำทางร่มรวมพินีสวยจังรักเลยหิวเด้ใส่ไม่หยังอืมไม่หยังพอบอกอําน้อยสวัสดีครับสบายดีพี่น้องสปปเราทุกท่านเด้อขายเก่งอีกครับบอได้ขายเก่งจริงสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สองพันห้าร้อยท่านนะครับโอ้หถ้าสองพันห้าร้อยท่านสั่งเฟอร์กันสองพันถุงนี้น่าจะขายขายกันบบทันเลยโบเบสมส่งครับผมตลาดโบเบส่งได้นในกรุงเทพเนาะใช่ครับในกรุงเทพส่งได้นะครับโบเบส่าจะประมาณยี่สิบกิโลเนาะ,<จ>ะประมาณสองร้อยบาทาอ๋อนุคุณรู้ดีบอกว่านุน,นี่ขายเบียร์ลาว น้ำหวาใช่ครับเบียร์าที่ร้านก็มีแต่ตอนนี้เขาไม่ให้นั่งกินที่ร้านนะครับทันด้วยค่ะสวัสดีครับคุณหนูดาวน้ำยังไม่มีน้ำนะอร่อยมากสะอาดด้วยเป็นลูกค้าประจำชอบที่แยกกะปิหลายๆที่จะใส่กระปุกตั้งไว้ลูกค้าแต่และที่แยกให้ขอบใจจ้า อยากมันจสบายดีสบายดีจ้าบบได้กินเป็นแต่แซบได้แต่มามันแซบสลัดนุนี่ใส่ครีม,มอีหย่างนนาาคือนาใสครีมลาบรี่ไฮโซจ้านี่คอมเมนไผ่ห่วยแมนเราบอกงวะจาามาแล้วนี่ไ <c oughs> ม่ไผ่านคือหยอกหัวครีมนุนี่ไซส์เม็นอย่างออกไรสดเราไปเบิ่งเนาะนุนี่หากระโพดมือเศร้านี่ <c oughs> ครีมลาบรี่ไฮโซเนาะ สได้เดอนะขาวกระจังสายไร้ฟากัดจุดด่างดำอ่ะจ้ะซือออฟหลักสี่คือที่ไหนอ๋อนู่นนะที่พาวาดีไปพาลรามสองส่งไหมครับส่งได้จ้ะพาลรามสองโอ้โหหน่่จะสามสิบกิโลขึ้นครับอืมอหลักสี่หลักสี่ก็นู่นทางไปนนท์ใช่ไหมเอฟซีสอดและเคิอันนี้เป็นนักน้องแล้ง กะพานควยส่งไหมคะส่งได้จ้าเมนบอกถ้าอยู่ในกรุงเทพก็คือส่งได้เลยจ้ะส่งบอกมาในเพจนะส่งบล็มาสิ่งสำคัญเนาะชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เอาแบบละเอียดเลยอแบบคล้ายๆคือเขาส่งปัตตานีอะนะใช่ไม่ใช่ว่าส่งพวกความบอกว่าส่งพระรามเก้าค่ะพระรามเก้ามีที่ร้อยไปค่าส่งขึ้นตามระยะทางนะจ้ะ นู่นี่บได้บัวได้เอาคาส่งเดอ้อคาส่งของนี่มันขึ้นกับลายแมยมเนาะอืมค่ชาติสมสวยมากอ,าออกน้อง,งนู่นนี่น่ารักกินเมอนดแซ่าเฮาสจับหลายนั่งกินที่้านได้จ้า เขาบอให้นั่งกินตั้งแต่สามสิหครึ่งหรือว่าเก้าโมงครึ่งกลางคืนเนาะในกรุงเทพส่งได้หมดเลยนะจ๊ะเพ้กขีห,หนูจิ้มกบเปียบเคยไปกินมาแล้วแซบแซ่บอ่หารค่าส่งแพงบอสสิบกิโลเมตรน่าจะ ค่ะบนเนจ่ายมันเล้วแต่ว่าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้หรือไกลเนาะรามอินทาส่งบอส่งได้จ้า <c oughs> ไม่ผ่นอย่างลูกคาส่งอยากให้ฮานซังให้บบมีแอปไลน์แมนสามารถทักไปเพจกุดซับลอยไปหลายพางได้เด้อห้ามทักมาเฟซที่นู่นนี่ไลค์อยู่เด้อเพราะว่า ส่งมากับ่บเห็นเนาะแบบคนส่งมาหลายแล้วเฟซบุ๊กมันบอกว่าเห็นเลยมันจะมีไลน์แอดกับเพจ้านเนาะอยู่ถึงไลท์สดหนีไปเบิงได้แล้วกับเบอร์โฮโฮมาหาฮานก็นได้เนาะใครแตะแวะกินคาเปียะบซะน้าหิวขากก่น นั่นเปิดจะไปอุ่นหนุนมีบริการทรงบอจ้ามีจ้าอยู่ในกรุงเทพส่งได้เดอ้อยางมีโอกาสได้ไปกินเบิงแล้วหิวข้าวเบิงตอนใดก็อยากกินตอนน้าว่าฉันนั่งกินอยู่ห้านเบาะโดยเห็นแล้วน้ำลายไหลอืมซับมาก อ,อยากนำเดว่ะซ้บมาเด้อเป็นพัยายากรรมามืกินนั่งกันทิ้งเมื่อแล้วตอนนี้คาลายส่งมาออสเตรเลียเนยว่านอยู่เวียงบบมีหว่างยังเธอจ้า นั่งกินอยู่ห้าเนจ้ะซตอนนี้ขอ,อยังบร่ไดห้ามเนาะคือมิจะว่า,หล,าหลังสามทุ่มหลังสามครึ่งคือห้ามนั่งทานที่ร้านแต่ว่าเลวลาปกติจะสามารถกินได้แต่ว่าต้องเว้นะระยะห่างเนาะช่วยจักบ้างอันนี้บอก เนื้อร้อยยี่สิบหมูร้อยสาวะแต่ว่าเบิง้งใหญ่กว่านานนิดอีกเบิ้งเท่าไหร่กันน้ำลายแต่เท่าน้าประตูหน้านี่รู้สึกว่าขับรถเคยทรงหน้าจะประมาณ100ร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยเนื้อน้อยๆแหละเอาง่ายๆว่าถ้าชิก,กินอ่ะชวนหมูลแล้วออกคาทรงกัน เอามาทรงเดยอยูปสาอุทิศคันอยู่ในกรุงเทพทรงได้เดอ้อน้องสนใจที่ค่าผมสวยน่ารักราสาไท์รุกชิ้นจ้ะอืมหิวแล้วหิวมากจะมากไหมคะขอเสียงคนที่เคยกินเปินดนี่นี่เนี่ยอะ กันว่าเองก็บที่ว่าอวยเจ้าของเนาะขอเสียงคนเคยกินเฝอตรงนี่เนี่ยเปอร์จะหาย,ยเลี้ยงแน่เบอรงย้มแต่ก,ก็ยากโดยอยู่เขตลิงสันใารตรงทางบ่ยายลิงสันอยู่ยใส่ลิงซันส่งได้ไหมไม่ได้ ได้เนาะแต่ค่าส่งน่าจะแพงเพราะอยู่ไกลมากนะคะส่งน่ารักสดใส้สพีก่กกรบเคยเยอ่ะอร่อยมากเลยค่ะไปทานมาแล้วน้องยังบอกเคยจ้าห่วยเท่าไหร่หมูร้อยหนึ่งเนื้อร้อยยี่สิบจ้าแต่มีเครื่องเคียงครบเลยเด้อบะหมี่จ้าสาขาม,มีอยู่บะหมี่บนเดียวแล้ว อร um, ่อยที่สุดนะคะลูกซีนี่กับไนทพี่ลูกกินอันเดียวคือจุกเลยจ้ะตับยั่วๆหมักไว้ในขับใจด้วยกล้าหวานข้นหน่อยตับมี มีแต่โควิดน้องบอกได้ไปบอกหิวมาเลยจ้าตับยัวยัวอือฮัอยากให้ดันเปิดไวๆขึ้นฮอดเดอเ้อโดยขึ้นฮอดคือกําเดอ้อมีโอกาสมาหาน้องบ้างเลยสบายดีวันนี้มาทานไ์สดนะคะ แม่ค้าน่ารักอยา,อาก,าก,ก,กเลี้ยผักขัดหอมกินทุกจี้เดวกดิ้กินกิ่งทำไม,ไม่อ้วนเคยสั่งมาหาแล้วซับหลาย มาส่งอยู่แล้วเนส่วนใจไปกันเดอกินยู่ว่ะเอออยากเห็นซีรีสสามน,นั่งนี้เพิ่นแค่เพิ่มมากไปผมบ,บอกออคือ มันทนระดับหนึ่งคือทนดีนะอยู่ในระดับดีทนแบบนี้มาตรฐานพรุ่งนี้นู่นนี่อยู่ร้านไหมคะอยู่จ้ามาเลยจ้าสั่งทางลายเมยนใช่ไหมคะจ้าสั่งทางลายเมยนได้เลยพิมพ์ว่าฝุ่นแซ่บอร่อยบายลายพางหรืออร่อยมากค่ะไปทานมาอาทิตย์ก่อนทำเป็นแบบแห้งขายเหมือนอืมพื้นจริง ถามว่าทำแบบแห้งขายได้บอ่อขายได้วันเปิดร้านทุกวันจ้าถือเลขวันจ้าสิบเก้าถือจ้าพี่ออฟถือเอะพี่ตั้งโอ๋คนงานหรือ,อยังอื้อบอพี่ตั้งโอได้คนงานหรือ,อยังจ้าพี่ก็ยังไม่ได้ถามเลยว่าพี่ตั้งโอได้หรือ,อยัง อยากเด้อตอนอยู่ไก่มีโอกาสกลับมากินเด้เอตอว่ามวนฮักกับจะหลายๆกรเบิงดูคนมาเบิงกับมีแต่คนหนาหักคนมาเบิงกับมีแต่คนวามวนให้หบุลงอิลีบู้งซี่ให้หยอย่างอยากเด้อเขาจิหิวข้าวอะครับ สั่งเลยจ้าทิ้งที่ยงนี้บุฟู้สิกินยังสั่งได้เลยเฟอร์เซฟหลายใบเละผ่าดูแถวไหนเนาะกรุงเทพกีทาแปดแยกที่สองจ้ารายละเอียดร้านเบอร์โฮ้ามรายละเอียดต่างๆอยู่ทึงไรสดนี้เด้อมึงง้ำใดก็ขึ้นห้องน้ำใจกนหน่าหักกรอดสั่งที่ร้านแล้วให้คนไปรับได้ไหมคะได้จ้าสั่งไว้แล้วก็ บอกแซลมอนกับปลาล้าก็แซ่บเด้อแซ่บอีหลีลาดกระบังค่าส่งเท่าไหร่แล้วแต่ระยะทางเนะาละลาดกระบังอยู่จุดไหนเนาะขายอยู่ไทยอยู่กรุงเทพจ้าอย่งไปนั่งทานได้ไหมคะนั่งทานได้ปกติจ้าแค่แบบเอระยะห่างเนาะแล้วก็ห้ามเปิดแอร์อยู่ไทยอย่างก่อนอยู่ไทยนีอยู่ลาบอ่ะนากเด้อ อยากกินกับคนงามมาเด้อจ้าเส้นเปลือยอยู่ปทุมอดกินเลยมาเลยจ้าลูกค้าอยู่ปทุมก็มีบางคนก็สั่งอยู่ปทุมก็มีอยากกินเยอะจะอยู่ไก่พวกจะไปอุดหนุนแน่นอนค่ะรอโควิดหายก่อนจ้า หิวเลยมาเลยจ้าลูกค้าประจำตั้งฮักแท้เคยไปกินมาแล้วจับแท้เด้อ์พู่ว่าถึงจำนู่นนี่ขายขายอยา่างเกาะสีน่าจะมันลิปบอคันยูไกเห็นอยากได้พากันเกลือพี่นี่นะฮะักยูไกโพด ตอนนี้คือพี่พี่ลายแมนกำลังมารอรับเนาะมารอรับอาหารเขากะไลฟ์สดต่อไปไอออมหายไปใสาเมื่อกี้ไอออมมา,าู่เนาะไอออมเข้าไปในบ้านแล้วอยู่ไทย อยู่ไทยหรือลาวจ้าอยู่ไทยจ้าอยู่กรุงเทพจ้าสาวนิดน่อยมีแฟนละบอสันโอ้ถามกันเองเด้ววอเออนู่นนี่บบหนาววะตอนนี้คือบบหนาวเนาะมื้อน,นี้คือบบหนาวเขารฟ์สดการกินอะครับบอก <laughs> กินกินไปลมน้ำซับบเอนี่ซับจ้าบาท้กินน้ำทุกคนอีกกะอิม่มบางคนก็ดราม่านะลาวนะคะพูดไทยชัดขนาดนี้อ่านไทย,ยอย่างอ่านไทยได้มันบุญหัวละอีไหนดราม่าซะสุ มาตบปากให้มันมาซอะอาเป็นอย่างน้ออย่าผิดกันเดอ้เอเซฟพากันเปื่อมลาขึ้นเย้อเห้บอบมาลาวบออยากกลับอยู่นาะแต่ว่าช่วงนี้โควิดก,กลับมาได้ส่งแซวแซบอีหลีอีหล่อแซบจนคือตอนนี้คือท้องปุ้งแล้วเสาลาวสวยเนาะขอบใจเด้อ อ่อยู่ใส่เอื้อนูนีหน้าสิไปกินบอกเดอโควิดเสากรเป็นคนเลาเดอโดยกินไปแต่แซบแท้ตอนคือตอนนี้อิ่มแล้วเมวื่อวานเข้าไปาไม่เจอเสียดายเมื่อวานนี้ไปงานจ้าเมื่อวานนี้ไปงานเนาะไปงานสองที่แล้วก็ไปไลฟ์สดกับคือแอนนาแม่สิตางเนาะ ปิดไปแดงๆมันเปลองอะไรมบอกที่ย่อไปเลยบอกให้เปิดที่เอาบอกว่ามันหมุนลูกค้าจะได้หู้ถ้าเปิดร้านน้องจะปกินน้ำเนือดเลยสบายนานคือตอนนี้คือหมดแล้วอาหารของเราได้หมดแล้วคือจับหนัวมาก มันนี่นเออนน้ามีโบกึ่งตัมโบ่งานเขาใจแล้ล่ะมาเปิดสกายยพาทลุงเอื้อได้ดอยมีโอกาสที่ไปเด้อย,ยังไงก็ต้องขอขอบใจเบอร์ทุกคนเด้อพี่วะมาเบิ้งมันนี้ไลฟ์สดเนาะมาโอ้ลมสนทนากันเฮ็ดคลิปลงหลายๆมาดยอยขอบใจมาทุกคนเด้อพี่วะมาเบิง้งไลฟ์สดนี้ ขอบใจหลายๆสำหรับมื้อน,นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะชวนเ่็นไถที่อยากมาห้างน,นู่นนี่สามารถมาได้ห้างนู่นนี่อยู่กรุงเทพกรีฑาแปดแยกจุสองเนาะเบอร์โทรอยู่ทางลุงนี่เลยเนาะนู่นนี่ปักบนห้าศูนย์เก้าเก้าสองสามหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าไปบอกหัวจอบหัวหิงรายละเอียดห้างอยู่หึงรายนนะ์โนเนาะบอ่จะเป็นเบอร์โทรโลเคชั่นห้างไลน์ลแอดห้างนะเนาะเพจห้างเม็นไถ่ยบบผู้เม็นไถ่ศาสตร์อาหารบรัเป็น กระโโตมาถามฮานส่งขกขวามาหาฮานได้ว่าสร้างจังได้อีหยังหนึอย่างเนะ mm hmm. าะเพราะว่าบางคนมึมีแอปไลน์แมนได้ถามไม่ไผมีแอปไลน์แมนต์สะดวกสั่งผ่านไลน์แมนได้เลยเ mm hmm. ข้าไปพิมพ์ว่าเฟ mm ิร์สซับ์ปล่อยไปล้พักขึ้นมาจะเลื mm hmm. อกอาหารเมนูได้เลยเนาะแล้วล่ะมึงนี้ขอ่อไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายอิ่มแล้วอิ่มหลาย